นี่คือไปกันใหญ่
อากาศอยู่ไหนครับพาน้องออกไปหน่อยครับเชิญครับ
ร้านที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้
ที่รักหมี
และความซวยของกูที่ต้องเกมกลางร้านเป็นครั้งแรกเดือดจนหยดสุดท้าย กูว่ามันต้องทักกาดแน่
ลายเยอะเหมือนกันนะ
ช่วยจัดให้มันสักทีก่อนเข้าร้านนะครับพี่ มันถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันต้องบุกแกไปกันใหญ่เกษตรนวมินทร์
ฉันมาแบบตุ๊กตาหมี ก็พยายามมองซ้ายมองขวาสวัสดีครับ
เอาแหละเราต้องผูกมิตรกันไว้ก่อนนะ ถ้าแกทำแบบนี้เหมือนฉันเนี่ยเด็กที่ร้านจะไม่แกล้งแก
โย่ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเด็กร้านนี้เนี่ยเขาเล่นขี้มากเอ้ยขี้เล่นโอ้ยคนนี้ อ่ะอีหนูมา เธอ ใจคอมึงจะเดินชนทั้งร้านหรือยังไง ขอต้อนรับสู่ EP ของไปกันใหญ่นี่คือเราแบบชิลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ทั้งดนตรีสดเนี่ยสดมากพี่คนเนี้ย กูก็นั่งรอทีมงานกูกดมือถือกดแล้วกดอีกเมื่อไหร่มันจะมาสักทีเดินไปหาพวกมันที่โต๊ะก็ไม่เจอว่าแล้ว
รอเล่นเหรอ เอา
กูจ้างพวกมึงมาทำไมเนี่ยโอ้ยและฉันก็หิวไงแบบหิวข้าวอ่ะเลยเดินมาหาอะไรกินเห็นมีบาร์ญี่ปุ่นอยู่เนี่ยนั่นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย กูว่ามึงมารยาทดีไปในอ่านนาโอ้ย
รู้เหรอ
ใช่ มันสั่งซาบาดอง
น้องอันโต ยา อันโน
กูว่าวันลุงขึ้นน้องขอลาออกแน่ ใครจะไปรู้ว่าเธอจะมาอยู่ที่นี่อ่ะ
อันนี้ดื่มเราใช่ไหม
จะให้ไหมล่ะคะ
ไม่พี่อยากรู้ว่ามันเข้มไหม
กินนะอยากรู้เหรอ
สาวๆร้านนี้มีเป็นหลักร้อยชีวิตนะดังนั้นบางคนเนี่ยออกสื่อไม่ได้บางคนเนี่ยก็เป็นดาราเป็นพริตตี้เป็นเน็ตไอดอลดังนั้นแกต้องมาดูเองว่าเพื่อน และมันถึงเวลาที่ฉันต้องเลือกนะเพราะฉันเลือกช้าเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เหลือแล้วนะนี่มีเป็นร้อยคนก็หมดนะเขาบอกงี้เลย อ่ะตอนเนี้ยคิดซะว่าพวกแกกำลังเข้าสิงฉันแกจะเลือกคนไหนสไตล์ไหนหน้าแบบนี้จัดฟันพริตตี้มอเตอร์โชว์หรือว่าจะอะไรคนนี้โอ้โหโอ้โห ดีงามทุกคนเลยอ่ะแกเลือกมาให้เลือก4คนเลือกสาวๆเนี่ยก็ใช้ความพยายามในการจีบฉันด้วยการชมว่าฉันหุ่นหมี
ทั้งที่จิตใจเราอาจจะไม่ได้น่ารักเหมือนหมวกเท่าไหร่
และฉันก็โชว์ว่าฉันแต่งรูปเก่งเนี่ยเป็นไงพวกเธอหน้าสวยทุกคนเลย
เราต้องเริ่มจากอะไรดี ในนี้ใครแก่สุดยกมือขึ้น
โอ้โหย
ในนี้ใครแก่สุดยกมือขึ้น
ไอ้อานจิตใจมึงทำด้วยอะไร
ตัวเจ๊ เราจะไม่ถามอายุเขา แก่สุดร้านนี้ก็ประมาณ25 24 25
คนนี้ดูติ๋มแต่ใส่เสื้อแดง
เป็นคนขี้อายใช่ไหม ชอบกินเหล้าไหม
แต่เดี๋ยว
นี่ สวยขึ้นเยอะเลยนะ ใส่วิกอยู่
พวกแกจำไว้เลยหน้าแบบเนี้ยโคตรร้าย
ไม่ร้าย แต่ ชื่ออะไรอ่ะ
ฝนค่ะ
ฮะ
ปลายฝน
ปลายฝนชื่อเดิมคือชื่อฝนใช่ไหม
ชื่อเดิมชื่อดาวค่ะชื่อเดิมชื่อดาว
ไม่มีอะไรที่กูคาดถูกเลย
กูเดาผิดทุกอย่างเลยเว้ยเครียดไหม เหนื่อยเนาะชีวิตเราทุกวันเนี้ย ใช่พี่เข้าใจทุกคนมัน
ก็เห็นหน้าน้องดูเศร้าๆ
มีภาระเสมอ มันดูแบบเครียดๆไม่เป็นไรเราสู้ๆนะ
แล้วไม่ถามชื่อหนูเหรอ
เอา
ไอ้อานมึงแกล้งน้องเขาแล้วมึงก็ไม่ถามชื่อน้องไอ้ชั่ว
ชื่ออะไรครับ
ยาดายาใจค่ะ
เรียกว่ายาดองแล้วกันนะครับผม
จัดให้มันสักทีนะครับน้อง
ตัวเจครับ ที่รักอายุเท่าไหร่ครับ ไม่บอกอายุก็ได้ชื่ออะไรครับ
ยิมค่ะ
เป็นคนจีนเหรอ
คนเหนือค่ะ
กูต้องผิดพลาดในกี่รอบเนี่ย
มีความสุขไหม
น่าจะ
น่าจะเป็นลูกครึ่งไหมเป็นลูกครึ่งไหม
ช่วงสาระ ลูกครึ่งชัดๆ
24
แต่เดี๋ยวหนังตัวเล็กมาถึงเอาเลยเหรอ
เท่าไหร่ เนี่ยแหละทุกวันนี้มันหลอกลวงกันได้ไง มายืนมอเตอร์โชว์ที่ไหนนะครับวันนี้แก้มแดงนะวันนี้ ชื่ออะไรครับ แม็กกี้เค็มไหม
เฮ้ยไอ้อันอะไรเค็ม
สู้ๆนะมึง
โอเค
ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มนะ หน้าตาตาโตเนาะ เป็นคนใต้หรือเปล่า ไม่คือนี่เราคนใต้นะจะมาโกหกอีกแล้วของเรา เป็นคนกลางเหรอจะเป็นคนกลางไปก็ไม่เคยได้ใจจากเธอมาหรอกจนมาเห็นกับตา
กูเหนื่อยใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลือกอะไรมาเนี่ย
อันนี้สีค่ะ
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรอ่ะมนทิชา
มนทิลาค่ะใช่ไหมคะ
มนทิลา
ไม่เมื่อก่อนหนูชื่อปาโมดไง
ใช่ไอ้โมดช่างอุดกูจำได้
สุรชัยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหชุดโอ้โห ทำไมตัดผมสั้นอ่ะคนอื่นเขาผมยาวกันหมด อยากแหวกแนว อ๋อชื่ออะไรคะ
แก้วค่ะ
ใบแก้ว ยิ้มเป็นรักยิ้มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำมาไหมรักยิ้มแต่เด็กเลยเหรอ จมูกนี่ก็เดิมๆแน่ๆเลย เรามันแก๊งจมูกพุ่งด้วยดูเหมือนมาจากโรงงานเดียวกันเลยเห็นไหมน้องเราเป็นคนจังหวัดอะไร อุบลอ้าวหรือว่าอาจจะเป็นญาติกันก็ได้ พอจะมีให้ยืมสัก2,000ไหม
มึงหยุดขอยืมตังค์เด็กก่อนได้ไหม
ที่เรียกมาทั้งหมดเนี่ยคือ ไม่ได้จะเรียกอะไรเลย เปล่าพี่แค่เหงาเฉยๆไปแล้วเชิญครับ อากาศอยู่ไหนครับพาน้องออกไปหน่อยครับ
ใช่
ไป
ตอนเนี้ยทุกคนอุทานในใจว่าไอ ตลอดทางเลยต้องคัดให้เหลือ4คนมาเลือกกัน
ฉันเลย
คนที่1เครื่อง 3,000 twin turbo ที่สำคัญท่อคู่ หน้าตาพิมพ์นิยมเหมาะกับหนุ่มชายไทยที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป คนที่สองเกาหลีเกาใจขาวยิ่งกว่าหยวกกล้วย โอ้ยย้วยเลยเธอ ชื่อว่าน้องอลิส เคยได้ยินว่าตัวเล็กสเปคพี่ไหมคนเนี้ยเล็กที่สุดในร้าน size mini ที่สำคัญเขาเชียร์ และคนที่สี่มันให้อารมณ์เหมือนแกมีเมียเด็กแล้วก็เมียแบบคอยตามแกกลับบ้านอ่ะดูหน้าเห็นไหมเหมือนจะใจดี และฉันขอเลือก กูว่ามามืดหลายคนไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะเลือกคนนี้
โอ้ยกอดเป็นลูกเลยเว้ย
และนี่คือคนที่ไม่ถูกเลือก
กูจะรายงานเพจมึงไอ้แก่มึงไม่เลือกกูมึงมันตาไม่ถึงมึงมันตาถั่ว กูจะรายงาน
และร้านนี้เนี่ยคัดแต่ดีเจโอ้ยสวยๆน่ารักทุกคนเลย
แค่ดีกว่า Let's go everybody อันยอง นั่งดิ
นั่งเลยนะ
นั่งเลย
เริ่มรู้เหตุผลหรือยังว่าทำไมเลือกคนนี้
ได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอาแก้วก่อนนะคะ
ได้ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติของพีเพอร์ PR นะเขาต้องไปเอาแก้วก่อนนี่เขากินแก้วเดียวแกไม่ได้เพราะว่าบางทีลูกค้าปากเหม็นไง ที่ฉันเลือกปลายฝนเนี่ยเพราะคำแนะนำของคนที่ร้านไม่มีใครรู้ดีกว่าคนที่ร้านแล้วแก ไอ้อานไม่แย่งแก้ว PR นี่คือกลเม็ดการอ่อน PR น้องเขาดื่มได้จวดมากเลยโอ้โห โอ้โห ยกไม่พัก แต่เดี๋ยวมึงรักกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเพียงแค่น้องยกหมดแก้วเนี่ยนะไอ้อาน
หนูชื่อปลายฝนงั้นพี่ขอเป็นต้นหนาว
นี่ไม่ใช่ต้นหนาวรู้ตัวว่าต้นอะไร
พี่เป็นไร
ต้นงิ้ว บอกว่าคนเราอ่ะจะปีนต้นงิ้วได้อ่ะมันต้องเป็นคนที่ ผิดลูกผิดเมียคนอื่นหรือไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านเขา มีแฟนยัง
ไม่มี
ถ้าไม่มีหอมหนึ่งที แล้วพี่มีแฟนยัง
แล้วพี่อยากมียัง
ไม่มี งั้นหอมหนึ่งที อยากแต่งงานที่ไหน
ริมทะเลดีไหมคะ
เดี๋ยวไอ้อันไม่ใช่คนแบบนี้มึงไม่ใช่ไอ้อัน
อยากรู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงเลือกหนู
เออทำไมพี่ไม่เลือกแบบไซส์แบบเครื่อง3,000บิ๊กเบิ้มใหญ่ๆมาเลยอะ
นมใหญ่ๆอะนะ พี่ชอบนมเล็ก
โอ๊ยหนูพอดีเลย
นมเล็กสเปกกี้ เราจะให้คนดูเดาว่าเราหอมมากี่ครั้งอีกหนึ่งที โอเค
แถม
เราไม่หยุดด้วย
กูว่ามีคนจิกหมอน
ปกติสเปคชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายหุ่นหมี
คุณหมี โอ้โห
เห็นไหมปากหวาน
เฮ้ยหมีมันร้องแมวไม่ได้ดิหมีร้องไง
หมีต้องลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองคนไวไฟเกินไปเฮ้ย
อยากได้ยินเสียงร้องอ่ะ
โคตรอุดรบอก
แมนจ้ะ
โอ้ยเจ้าคือเว้า เล่าได้บอก
เว้าอยู่อ้ายเว้าบ่
เว้าทุกวันเลย
เว้าคู่มือบ่
ทุกมื้อเวลาว่างๆไอ้ก็เว้า
เว้าให้เบิ่งอ้าวบ่แม่นเว้าสู่ฟังแหน่
เวลาไอ้เว้าเนี่ยไอ้ก็ต้องเตรียมทิชชู่ก่อน
เดี๋ยวว่าวอะไรอ่านเดี๋ยว พวกแกเข้าใจคำว่า good service ไหมคือบริการดีอ่ะและฉันก็เลยขอเพลงกับดีเจไปขอเพลงที่แบบฟังแล้ว love love
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
เหล้าโซดา
รู้ได้ไงอ่ะ
หวานเจี๊ยบรู้ใจ
ไม่ มันเขียนไว้เธออย่ามาเนียนเธออย่ามาเนียนเธออย่ามาเนียน
เธอไม่มีทางรู้ทันไอ้บอยเบิกบานหรอกเดี๋ยวงับแม่งเลย
คุณเห็นไหมมันไม่ได้เต็มแก้ว นี่แหละคือความลับ
ใช่ก็เพราะว่าเธอเอาใจใส่เนี่ยแหละคือข้อดีเห็นไหมนี่คือมุมแอบถ่ายเนี่ยฉันก็เล่นของเธออย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไอ้ตากล้องดูไอ้ศิลป์ไอ้ศิลป์มันถ่ายฉันทำยังไงมีตากล้องถ่ายนี่จูบแม่งเลย
ผมถามหน่อยว่าผมมีแฟนแล้วผมจะมา คุณได้ไหม ก็เพราะมันไม่มีแฟนไง แต่หนูมีแฟนแล้ว ถ้าเกิดหนูไม่มีแฟนแล้วหนูก็
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูโอ้โห
บอส กูจะฟ้องพ่อมึง มึงโดนแน่
และฉันก็บอกเธอว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำนะนี่โอ้โหพาไปจูงมือไปเลย
พาไปเข้าห้องน้ำด้วย เฮดเดอร์ สวัสดีครับ ไปอันนี้ถึงแล้วห้องน้ำ เข้าเลย
มึงสองคนช่วยหยุดรักกันสักครู่ได้ไหมเดี๋ยวเพจกูโดนแบนกูขอกูยกมือไหว้ ไอ้อันน้องเครื่อง 3,000 ก็เดินมาหา อ้าวไอ้นี่ไม่สนใจอะไรละมึงเล่นคีบหมีอย่างเดียวแล้ว
พี่รักหมี
เดี๋ยวนั่งเด็กสองคนนี้มาแย่งตู้ฉัน คิดว่าฉันจะยอมไหม ไปหลบไป ไป ให้มันรู้สบ้างว่าใครใหญ่เถอะ
โน โย ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่อะ
และตอนนี้ดีกรีความเดือดก็รุนแรงมันถึงเวลาที่ฉันจะเดินไปหน้าบาร์เพื่อหาของแรงๆ
ค็อกเทลไหมครับ มีครับ คนไหนคนไหนบาร์เทนเดอร์
เติมหน่อยไหม
เอาแบบว่า เข้ากับพี่โอ้โห เออดีมากเลยแสงตรงเนี้ยจมูกดูสันเป็นคม
ทุกอย่างตอนนี้เป็นใจไปด้วยดี
เอาอะไรก็ได้
กูบอกแล้ววงการเนี้ยมันแคบ นั่นไง สุดท้ายกูโดนแล้วหวานไปหน่อยโดนคุม เป็นมึงจะกลับบ้านโอ้โหโวยมองทั้งร้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นโอ้ย กูไม่กลับ เขย่ากบเกลื่อนไว้บาริต้าโฟคิงดีมาก แน่ใจนะว่าไหวอ่ะไหนลอง กูถามคำเดียวมึงเอามือหยิบให้กันมันยากหรือไง อังนะตอนนี้ที่พวกแกเห็นน่ะไม่ใช่ไอ้อันมันคือบอยเบิกบานมันมานานแล้วด้วยไอ้นี่แม่งโหแฝงตัวโหนี่มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ จริงๆพวกมึงขอมะนาวลูกใหม่เขาก็ได้นะโอ้รักกันรักกันรักกัน กูว่าไม่ใช่พวกมึงอยากได้มะนาวแล้ว กูว่ามะนาวไม่เกี่ยวแล้วตอนเนี้ยกูดูแล้วมะนาวไม่น่าใช่ประเด็นสำคัญโอ้โห ใช่และในที่สุดอาหารก็มาเสิร์ฟถึงชั้นนะโอ้ยอาหารที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกับแกล้มแต่จะอิ่มก็อิ่มได้เอาเลย ในหม้อที่แกเห็นนั่นแหละโอ้โหทีเด็ดของที่นี่ใครมาไม่สั่งนี่เขาไม่ love เลย
ถ้ากินหมูเค็ม
สั่งค่ะอยู่ห้องกินอย่างนี้ไหม
ฮะ
อยู่ห้องกินอย่างนี้ไหม
ยิ่งดึกเท่าไรคนยิ่งมากันเยอะนะโอ้ยแน่นห้องแล้ว
มันจะออกเค็มๆถ้าตื่นมาพรุ่งนี้พี่จะจำหนูได้หรือเปล่า
เราชื่อแอนนี่
ปลายฝน
นี่
ปลายฝน
มึงลืมไปแล้วหรือยังไงเนี่ย ฉันก็ถามว่าถ้าเกิดฉันกลับมาเนี่ยเธอจะจำฉันได้ไหม ฉันเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเธอจะมีใจหรือเปล่านะ
อ่านะ
มาหาบ่อย
ทำไมชอบเหรอ
ๆก็น่ารักอะ
ใช่ครับและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่ร้านไปกันใหญ่แต่ไอ้อันไงนี่มันไอ้บอย
นี่มันไม่ใช่
ฮะ มาได้ไง ว่างเหรอ
ว่างสำหรับพี่ว่างเสมอ
ใช่หนังมันยังไม่จบ15 นาทีก่อน มีคนส่งข้อความมาหาฉัน ใช่ ฉันหนีมานั่งห้องคาราโอเกะเนี่ยห้อง VIP ก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครมาดิ เผยตัวออกมาแล้วสินะ แม่สาวขอนแก่น เธอบอกว่าผมจำเธอได้ไหม โอ้โห กูไปรู้จัก เกาหลีขนาดนี้จากไหนเนี่ย
เหงาไหมเนี่ยนั่งอยู่คนเดียว อ๋ออย่าดูนั่งเป็นเพื่อน
ได้ รู้ดีมันต้องการรู้แล้ว
อันนี้ไตแล้ว
เหรอพี่เป็นขอนแก่นใต้ไง
ขอนแก่นใต้
ใช่บ้านเดียวกันรักกัน
ไอ้อานปลายฝนเขานั่งรอมึงอยู่ที่โต๊ะเนี่ยป่านนี้เดินหารอบร้านแล้วมั้งไอ้อานกูไม่ใช่อันกูคือบอย
เก่งมาก
เพลงนี้มอบให้แล้วกันนะ
ขอบคุณมากค่ะซาบซึ้งมาก อย่าร้อง
งานแต่งเราจะเชิญจัดที่ขอนแก่นไหม
ขอนแก่นค่ะ
แต่เดี๋ยวแต่งงานแล้วเหรอ
แค่ได้มองตาเธอจากวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ จะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกันฉันบอกชีวิต ต่อจากนี้ไปเรา
พวกแกอยากรู้เรื่องของฉันกับอลิสจริงเด็ กลับโต๊ะพอ
คุยกับใครอ่ะ คุยกับ
ใช่นิสัยผู้ชายเจ้าเล่ห์นะ ทำเป็นแบบระแวงเขาไว้ก่อนไง ฉันก็เลยบอกว่ามันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวฉันต้องกลับแล้วนะ
ไปก็ไปกันต่อไหม
นี่เธอชวนฉันไปต่อเหรอ
ไปไหมไปกันหนูนะ
ได้
อยู่กับฉันไปนานๆ
ใช่สุดท้ายความรักก็อยู่ที่คนใส่ใจ ไม่ฉันไม่มีทางไปแจมกับไอ้พวกพี่เพื่อนนักร้องพวกนี้ฉันไม่แจมแน่นอนไม่มีทางคนอย่างฉันไม่มีทาง ไม่เคยมึงไม่เคยพลาดเลยไอ้อันทุกทีโอ้ยกูเหนื่อย
ฉันว่าบางทีเธอก็ดูแลจนแบบฉันอยากสานสัมพันธ์ต่อ ใช่ และนี่คือส้มตำเด็ดไปต่อ เป็นร้านส้มตำที่แบบว่า เวลาน้องๆ PR หรือว่าคนกลางคืนเลิกงานเนี่ยเขาจะมากินร้านนี้กัน โอ้ย love love แล้วมันอยู่ตรงข้ามไปกันใหญ่ด้วยไง โอ้โห ถ้าเกิดฉันแบบคบกับน้องปลายฝนต่อเนี่ยฉันก็ต้องมาที่นี่บ่อยๆสินะ ไม่ได้อยู่ร้านยังดูแลขนาดนี้ นี่มันคือความรัก ใช่ และกูไม่เคยมีดวงกับความรักซะด้วย มันคงไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดเอาไว้ใช่ไหม มันเกือบจะดีแล้วแท้ๆ บรรยากาศเริ่มมาคุ กูต้องทำยังไงเนี่ย ใช่ ไอ้ตากล้องมันยังคาดไม่ถึงเลย เอาล่ะ มีตอนต่อไปไหม รอดู